คือสั่งตอนเมานะคะ
เฮ้ยแต่มันน่ากินอยู่นะ
แต่ที่แน่ๆเบียร์จะหมดแล้วอะ
เฮ้ยแต่บิแอลกอฮอล์ประเทศนี้ถูก
อืม
เรากินแบบไม่ต้องรีบเพราะพี่เคสอยู่ข้างหลังเรา
สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ยกมือสวัสดีเลยเพราะว่าคนเหลียวเบิงมื้อนี้มากินข้าวกับน้องจอยนะคะ F F C หันกล้องไปทางจอยดิมันหันยังไงวะ
ไหนอะ
เอาแป๊บนึงนะคะ
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงไม่หาไม่เห็น
มันบังไหมมันบังเครื่องปรุงน้องจอยเอาออกไปดู
สวัสดีค่ะ
เนาะ
เห็นเบียร์ไหมสวัสดีค่ะ
นะลูกชายนั่งหลับ
ไม่ได้แต่งหน้าอุ้ยดูไอ้นี่ดิ
น้องจอยน้องจอยน้องจอยบอกว่าบ่บ่ค่อยกินเบียร์แต่ว่า แต่ว่าแม่ก็สั่งแบบว่าแก้วใหญ่
วินวิน อืม
เอาอีกสักแก้ว
อืมซอสแซ่บ
อืมลูกชายนั่งหลับค่ะฟ้าวกินฟ้าวเมาแล้วก็สิไปรับน้องโซเฟียพี่ไม่รู้ว่าพี่ได้เปิดเสียงหรือเปล่าวะ
ไม่ถ้าพี่
แม่สิบ่ค่อยได้ยินหรอกอืมหน้าบ้านเบิ่งเกินเนาะ
ต้องบอกเสียงแห้งกว่านี้เดี๋ยววะ
ไส้กรอกเยอรมัน
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
กินตั้งแต่กับเต็มสิบ
อืม
แคลอรี่เยอะ Is everything good?
เย็บ
Yep.
พี่บ่มักบ่มักอัน potato นะคนนั้นเยอรมันก็มักกินคักนะเนาะ
อืม
Try this one
ถึงข้างเขา
สั่งตอนหิวบัดพอเบียร์เข้าปากแล้วบัดบ่หิวเท่าใดว่าซั่น
เที่ยงอืมอร่อยอยู่นะสามอย่างเลย
ปลาอะไรวะเนี่ย กลับไปก็ไปตำบักหุ่งคือเก่าจอย
อืมมันแล้ว
ใส่เสื้อคอเต่าหน้าใหญ่ใหญ่
เวลาไปร้านนั้น เอื้อยไปร้านอิหยัง วินลอยวะ
อือ อืม
สาขาใด
แต่ว่ามันไกลจากบ้าน อืม มันต้องนั่งรถไฟมาชั่วโมงหนึ่ง ถ้า
เอื้อยไปสาขาใด
ถ้าสามีพามา
สาขาอยู่ในห้างรึสาขา อั่น
อั่น สามีพาไป ก็บ่รู้ว่าสาขาใด อั่น ก่อนขับ สามีพา อั่น ขับรถมาน่ะแหม พี่ก็เลยบ่รู้
อืม
แต่ว่าพี่สิไปสาขาที่ใหญ่ที่สุดน่ะ มันสิมี อั่น เอื้อยเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ บ่าวอันหนึ่ง อั่น อั่น แนะนำนะ สาขาที่ใหญ่ที่สุดเป็นอาเซียน วินลอย อาเซียนซูเปอร์มาร์เก็ต พี่อยากไปสาขานั้นน่ะ
อืม
มื้อหน้ากัน
เห็นไหม
สะดวกเนาะ หน้าใหญ่เปิ่งเกิงพี่น้อง กระซิบกระซาบเพราะว่า มันมีคนนั่งอยู่ข้างๆ อาหารหรูๆหรือจะสู้
ส้มตำ
ตำบักหุ่ง
อืม
ฟ้าวกินเดี๋ยวไปรับน้องโซเฟีย โอ้ย ผึ้งแม่นบ่เนี่ยเนาะ
อืม
แฟนจอย เลาเป็นคนง่ายบ่ อายุเท่าพี่นั่นแหละอืม
ง่าย เลากินวีแกนกี่ปีมาแล้ว
อืม
บ่กินเนื้อสัตว์
อืม ดี
ไป อั่น ตอนพ้อกันแรกแรก
อยู่กับสามีพี่ได้นะเนี่ย เวลาพี่เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวให้นาง เดี๋ยวนี้นางสิอยากกินแต่เต้าหู้แล้วก็ผัก
โดนจ่มว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวซั้นกลิ่นเหม็นเหม็น
หือ บ่ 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 ไม่จ่ม
จนเวลาเฮ็ดอิหยังที่แบบเป็นอาหารอีสานที่ใส่น้ำปลาร้านี่
No กลัวพี่ดีอย่างหนึ่งบ่จ่ม บ่รู้ว่าเรามักกินได้
อืม
อยู่นำกันนี่พี่มักนางตรงนี้ล่ะ แต่บักคนก่อนนี่ทำสีหน้าสีตาแบบ อืม แต่เพิ่นนี่รู้
อืม
พี่บอกเลยว่า เรื่องการกินเรื่องอาหารนี่ ถ้าสมมุติว่า อั่น อั่น มีปัญหานี่ กูยอมเลิกเลย <laughs> นางก็เลยว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องอาหารนี่อยู่นำกันยาก
อืม
แต่ว่านางโอเค แต่เราแค่เกรงใจไง แล้วเขาก็เหม็นนั่นแหละ
แม่น
แต่เราจะทำเวลา อ่า
เวลาเขาบ่อยู่
เขาบ่อยู่
แต่เวลาไปเฮ็ดงานนี่ตั้งท่าเลยอะ
เห็นบ่
เวลาปิดประตูเท่านั้นล่ะตั้งหม้อเลย
ทุกคนนั่นแหละอืม
เราเกรงใจเขา
จอยกินปลาร้าดุบ่
ดู๋ คนอีสานเนาะบ่กินปลาร้าจั่งใด
อืม
ความมีแรง
พี่น้องเบียร์สิเบิดแล้วสิเอาอีกจักแก้ว
สั่งมา
โอ๊ย มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวได้อยู่มั้ง
อืม แต่ปกติเขาก็ฮอดบ่าย บ่ายสองถึงบ่ายสี่
หันไปหาน้องจอยด้วย
ลูกน้อย นู่น
ลูกน้อยนอนอยู่
อ้าปากสวอ
เดี๋ยวมื้อหน้าไปบ้านพี่เดี๋ยวพี่เฮ็ด อัน ตั้งได้ปะ
แล้วเจ้าซื้อของอะไร ถ้าสมมุติเฮ็ดอา พวกขนมจีนอิหยังเดะ แล้วซื้อของใส่ตู้
แฟนกินอาหารไทยได้บ่
อย่างเช่น อิหยังก็ได้ที่บ่แม่นเนื้อสัตว์ ไม่ถ้าเป็นอันนี้เดี๋ยวจอยซื้อไปเองไง
อ๋อเหรอ มันอยู่กับสามีพี่ได้ ผัดผักให้นาง
อืม
น้องก็น่าจะกินได้ละผัดผักกับไอ้
แล้วก็
ผัดผักรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ย
เอียมักไปวัดบ่
หืม
มักไปวัดบ่
ไม่เคยไปวัดสักทีเลยตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
ไม่ ถ้า ถ้าไป ไปไหม
ไปได้เพราะพี่มักกัน ให้แม่ไปทำธุระให้ ส่งเงินไปแล้วก็ให้เลาไปเฮ็ด
อืม
สังฆทานให้จั่งซี้นะ
วัดไทยที่เนี่ย วัดพุทธวิหาร ใหญ่ที่สุดในเบอร์ลิน อยู่ไกลแบบบ้าน
อ้าวเหรอ
อยู่ไกลบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
นั่ง อั่น รถทรัมไป
อือฮึ
อยากไปทำสังฆทาน
ยามพี่อยากเฮ็ดบุญพี่ก็ให้หมู่เป็นธุระให้บ่ซั้นก็ให้แม่
อืม
โอเคเนาะย้านอยู่เนาะอืมถ้ากินเบียร์ยามกลางวันน่ะมันสิแบบ มันสิวิงวิง
แม่น
มันบ่คือกินตอนแบบ มันสิเป็นอยู่เนาะมันสิเป็นแบบวิงวิงจักหน่อย
แต่หั้นกินเบียร์เมาก็คือเมาเดะ แต่คันกินไวน์มันสิแบบคือจั่งผีเสื้อบินนี่ วิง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 
ถ้าไวน์มันสิง่วงนอนผัวพี่บ่กินเลยเดะต้องใส่กรอง
ก็จอยสิบ่ได้คบกับ อั่น น้องคนที่เป็นนักศึกษาเนาะ เขาไม่เรียนปริญญาโทอยู่นี่ เขาเป็นคนจีนแล้วแบบเป็นสายลูกคุณหนูอะ
อืม อืม
แล้วเราเว้าแล้วมันแบบ มันบ่ส่วงว่ะเอื้อย
คือคือเขาก็พูดไทยได้แต่เป็นเป็นคนจีน
แต่ว่า
เป็นเชื้อสายจีนนะ
นางก็มีเป็นผัวฝรั่งไง
อืม
ผัวนางคือเป็นหมู่กันกับ
อืมฝรั่งทำไมชอบแบบคนขาวอะ
กับผัวจอย ผัวมันก็เลยเป็นผัวผัวจอย
ไม่ไม่หมายถึงว่า เชื้อสายจีนนี่ค่อนข้างจะขาวมากเลยนะโอ้ยแมง
แต่ว่าพ่อแม่บ่รักเดะ
เอาบ่
พ่อกับแม่บ่รักคนไทย บ่ บ่มักฝรั่ง กลับไปสมุยหว่างหนึ่ง
อืม
พาลูกสาวเขาไปเรียนสมุยแต่ว่าพ่อกับแม่เขาบ่รู้
เอาจริงๆนะ คนจีนเขาไม่ค่อยชอบเอ่อคนเยอรมันเลยตอนที่พี่เห็นเฮ็ดเอกสารเรื่องการแต่งงานเนาะเอเจนซีเคยบอกอยู่ว่าทางคนจีนน่ะเขาว่าอืมเขาบ่ค่อยมัก
อืม
<laughs> เยอรมันอะบ่รู้ว่าเป็นอิหยัง
ประวัติศาสตร์
เยอรมันก็บ่มักจีน
แล้วมันสมัยก่อนสงครามตีทุกโลก
อืม ป๊าด กินเบิดจ้ะ เออ แม่งหยัง
อร่อยไหมเนื้อ ไม่รู้
ก็เนื้อคักเนื้อแน่เนาะ มักเนื้อแบบติด ติดกระดูกมัน ๆ อือ
ซอสน่ากินมากเลย
ลูกชายน้องจอยหลับดีคัก
โอ้ย คันหนูแบบ คันบ่ทันได้นอนเด้อ เป็นลิงอยากย่าง มีแต่สิบืนลงรถ
คือกันนั่นล่ะน้องโซเฟียกัน
ไวบ่อยากอยู่ซื่อซื่อ ยังว่าคิดยากห่าสิกลับเมืองไทยเฮ็ดจั่งใด
โทรศัพท์ใคร
อ้อ
จอย อั่น อั่น เช่าอะพาร์ตเมนต์หรือว่า เอ่อ เป็นบ้านของเจ้าของอ๋อ
เช่าอพาร์ตเมนต์
มื้อหน้าชวนจอยมาเล่นบ้านพี่
เพราะว่า
นางเข้าคนง่ายอยู่แม่นบ่ นางโอเคบ่อืม
ง่าย
พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ <chuckles>
อืม
แต่ว่าส่วนมาก คนบ่ค่อยนิยมเบิ่งแบบว่า อั่น อั่น ส่วนมากคนนิยมเบิ่งกินแต่ตำตำ อืม
มันแซ่บเนาะ
เขาก็บ่เบื่อนะ อือ หลายช่องก็กินแต่ตำตำ กินวนไปอยู่จั่งซั้นก็ แฟนคลับก็บ่มีเบื่อ <chuckles>
อืม
ก็ค่อยไปตัดวิดีโอเอา พี่ทำคลิปเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ยังบ่มีเวลา
ทำยูทูบต้องจิตแข็งอะ
อืม
คนจักว่า มาจากทางไหนมาเบิ่งเราเนาะ
แล้วมันก็
เนาะ
อืม เวลาเจอคอมเมนต์แย่ ๆ เราก็ต้อง
อืม
อืม ปล่อยผ่านบ้าง ถ้ามื้อใด แล้วแต่อารมณ์ <laughs>
อั่น ที่ว่าคนมาเว้าว่าเอื้อยอิหยังหยัง ก็เกินไปเนาะ คนแบบบ่รู้จักกัน
อืม เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรกัน <chuckles>
อืมก็เหมือนแบบคีย์บอร์ดเงี้ย
โอ๊ย บางคนยัง พยายามสิแบบว่า อั่น ไฟหาสามีพี่นะ
มีติ อ้อ
ไฟหาที่จะเอาเรื่องบ่ดี
ไปเว้าให้เขาฟังอะนะ
เออ ไปเว้าให้ฟัง ก็โดนมาแล้ว แต่ผัวเราเป็นผู้ใหญ่ไง เขาก็แบบว่า
บ่แม่น ยิ่งเป็นแบบฝรั่ง ยิ่งเป็นต่างชาติเขาบ่สนใจ เขาสนใจนะ
เขารู้ว่าเรามายังไงเราเป็นคนแบบไหน
โฟกัสนำอันนี้
เรามาจากตรงไหน พยายามจะเอาเรื่องบ่ดี ไปเสี้ยมผัวเรา แบบเราว่า เออ อีผู้หญิงคนนี้มันบ่ดีนะ เมียเธอน่ะมันนู่นนี่นั่น โอ๊ย ก่อนเขาจะมาได้เรา เขาก็รู้แหละว่าเราเป็นยังไง
อืม บ่ได้ผลนี่
อืม พี่เลยไม่ได้ตั้งเฟซสาธารณะไง มันเยอะเกิน บางคน บางคนแบบเข้ามาเพื่อจะมาทำลายเราน่ะอืม
อืม
แต่พี่บ่แช่งเขานะพี่ พี่ พี่อโหสิอะ เหมือนอโหสิแบบว่า เออ ถ้าแฮ่งแช่งมันก็สิบ่จบบ่สิ้น มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเรานั่นน่ะ
อืม สั่งอีกดิเบียร์
เฮ็ดบุญไปก็ยัง อั่น
สั่งอีกบ่เบียร์
จ้ะ
Hast du mit mir kurz kommen?
เอา small glass นะ Hello I would like to have one beer but smaller one.
Smaller one?
Yes, thank you. คือโอเคอยู่แม่นบ่
เอ๊ะ
โอเค เดี๋ยวจอย อั่น เบิดก่อนค่อยสั่งใหม่ กี่นาทีแล้วนั่นน่ะ
สิบสาม
อ๋อ ว่า
เอสอิหยังเกาะเอวิ่งนำนะ
ฮะ
ชีวิตนี่นะเอสหยังเอสเก้าอิหยังเนาะ
เอส เก้า
จากต่อต่อเดียวเนาะ
อืม
อืม
มันก็แล้วแต่ แต่ถ้า
จอยแค่เอสสาม
อืม แล้วถ้ากลับบ้านเนี่ย
โอ้ยจะคิดว่าเบิ่งเด้อคันคนมันมึน
ถ้า เอสสี่สิบเจ็ด เนี่ย Spenderfeld เนี่ยสายสุดท้ายน่ะคือบ้านพี่เลย
คันคนมันมึนเด้อเพราะว่าเขาบ่มีการตรวจบัตรมันบ่คือจั่ง บี ที เอส บ้านเรา
อือๆๆๆๆแม่นๆ เขาเขาเขาคิดว่าใช่
แต่คันโดนจับอะคือปรับคักอีหลี
เขา เขาไว้ใจคนบ้านเขานะเราต้องซื่อสัตย์
อืม
แอปเนี้ยมันก็ต้อง
บ่ตรวจเลย
แม่นอยู่ก็ขึ้น
คันมันมันคือจั่งบ้านเรามันยังควบคุมได้เนาะ
แม่นอยู่พี่ยังว่า โอ้ ประเทศนี้เขาซื่อ เขา เขาไว้ใจกันน่ะ
ก็ยังถามแฟนเลยว่า
เราจ่ายทีละสอง
จับบ่ซื้อได้จั่งใด
เกือบสามยูโรเนาะ
อืมเก้าสิบบาทเหรอทอเดียวซอสอันนี้แซ่บบ่รู้ว่า
พี่มักมักเวลาพี่ไป อั่น
ที่มันร้อน
ไปอะไรนะ The Park ที่เขาเรียกอะไรนะที่จอยบอกพี่นะ พี่ไปดู๋ดู๋พี่จำชื่อบ่ได้
อิหยัง
อันที่ how to say T R E
อัน สวนนั่นเหรอ
The Park เออ
อิหยังดอก
พี่ไปวันอาทิตย์พี่สิสั่ง Currywurst and
อืม
เบียร์ ผัวก็นั่งเฝ้า <chuckles> ผัวบ่กิน
เด็กน้อยหม้องเด็กน้อยเล่นหลายประเทศนี้
อืม
ขนาดเมืองหลวงเนี่ยป่าหลายหลาย
เขาดีนะมี playground everywhere
อืม
ทุกหม้องเขาสิให้เด็กน้อย
เขาให้ความสำคัญ
เล่นเออ จะได้ have confidence มีความมั่นใจ
อืม
กล้าคิดกล้าทำกล้า
หม้องที่พักที่อยู่อาศัยต้องมีหม้องเล่นของเด็กน้อย
อืม อือ ๆ มันเฮ็ดให้เด็กน้อย แกร่งนะ
อืม
เก่ง แกร่ง บ่ย้าน
เด็กน้อยประเทศนี้เล่นเน้นเล่น
อือ ๆ
คันแม่นบ้านเราอะ
เขาจะทำอะไรก็ได้ คือ
แส้ไล่ตี
อืม มันแตกต่างจากเอเชียหรอกนะ เขาฝึกให้เด็กน้อยอะมีความคิดเป็นของเจ้าของ กล้าเล่น กล้า
บาดเจ็บ
อือ ๆ ๆ มันก็เป็นการฝึกเพื่อจะให้มีความมั่นใจอะ คันบ้านเรานะสิไปเล่นไส <unintelligible> อ๋อ มึงอย่าไปไกลเดะ อือ เดี๋ยวรถตู้สิจับมึงไป <chuckles> โอ๊ย
อืม
สิบหกนาทีแล้ว เดี๋ยวไปตัดวิดีโอ
ต้องไปตัด เข้าไปตัด
ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <chuckles> จอยเอาเบียร์อีกไหมจอย
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง <chuckles> เนี่ยร้านนี้อร่อยนะ